เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่หนึ่งร้อยห้า อาหนานมองอย่างไรก็รู้สึกว่าภาพนี้ดูประหลาด ฉู่ป้าหนิงเกลียดการแตะต้องตัวผู้อื่นขนาดนั้น กลับยอมลดตัวลงไปหิ้วเด็กตัวมอมแมมคนหนึ่ง แม้จะจับแค่เสื้อผ้าของเด็กคนนั้นก็ตาม นับว่าเป็นการสัมผัสโดยตรงแล้ว ดังนั้นอาหนานจึงอยากรู้เหลือเกินว่าเด็กมอมแมมคนนั้นมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่น ทว่าเด็กคนนั้นสกปรกเกินไปจริงๆ นอกจากดูออกว่าเป็นเด็กผู้ชายแล้ว แม้แต่เครื่องหน้ายังเห็นไม่ค่อยชัดนัก เห็นอาหนานปรากฏตัว ดวงตาเย็นชาของฉู่ป้าหนิงอาบย้อมความอบอุ่นเล็กน้อย จากนั้นเลื่อนสายตากลับไปยังเด็กน้อยที่ดิ้นรนไม่หยุด ทว่ามือเขาเหมือนคีมเหล็ก ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะดิ้นอย่างไรก็ไม่หลุด ท่านอ๋อง เด็กคนนี้ อาหนานถามด้วยความลังเล เก็บมาได้ ฉู่ป้าหนิงตอบอย่างไม่ใส่ใจ รู้สึกรำคาญกับการดิ้นรนของเด็กน้อยนี้เหลือเกิน แม้เด็กมอมแมมคนนั้นจะมีใบหน้าดุร้าย แต่ปากกลับส่งเสียงขู่ฟ่อๆเหมือนสัตว์ป่า ร่างเล็กมีความยืดหยุ่นและมีกำลังมาก พยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อหนีออกจากพันธนาการของฉู่ป้าหนิง ท่านพ่อ ท่านแม่ เวลานี้เอง ซาลาเปาน้อยชูชูอุ้มลูกกระต่ายสัตว์เลี้ยงของนางเข้ามา มองเหตุการณ์ในห้องโถงอย่างประหลาดใจเล็กน้อย อาหนานเห็นข้างหลังซาลาเปาน้อย มีสาวใช้หลายคน ในใจกังวลเล็กน้อยว่าชูชูเข้ามาตอนนี้จะเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรหรือไม่ ตั้งแต่มาอยู่ที่บ้านพักแห่งนี้ ซาลาเปาน้อยก็บ่มเพาะนิสัยอย่างหนึ่งขึ้นมา ถ้าบิดามารดากลับมาจากข้างนอก นางจะต้องออกมาต้อนรับ เป็นลูกสาวที่ดี ที่ทำให้บิดามารดาสบายใจ เมื่อก่อนอาหนานจะชมว่านางเป็นเด็กดี ทว่าตอนนี้นางคิดว่าต้องอบรมสั่งสอนลูกใหม่สักหน่อยแล้ว ฉู่ป้าหนิงเห็นลูกสาวปรากฏตัว ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย จู่ๆพลันรู้สึกเจ็บที่ข้อมือ ก้มหน้าดู เห็นเจ้าตัวเล็กออกแรงพลิกตัว สองมือจับแขนเขาและใช้ฟันกัด สีหน้าฉู่ป้าหนิงเยียบเย็น จี้จุดชีพจรด้านหลังคอของเด็กน้อย ทำเอาเด็กน้อยร้องโหยหวน และปล่อยปลากทันที จากนั้นเขาถูกโยนออกไป แม้เด็กชายคนนั้นจะถูกโยนออกไป แต่มือเท้าว่องไวยิ่ง เขาตีลังกากลางอากาศ พอแตะพื้น แขนขาทั้งสี่ก็หุบเข้าหากัน ทำตัวเหมือนลูกกลมที่กลิ้งหลุนๆไป จนถึงข้างธรณีประตู จนกระทั่งถูกธรณีประตูสูงสกัดไว้ แต่เขาไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย การกระทำที่เหมือนทักษะพิเศษทำเอาอาหนานเห็นแล้วอ้าปากค้าง พอหยุดกลิ้ง เด็กชายคนนั้นก็หมอบอยู่บนพื้นเหมือนสัตว์ป่า มือเท้าทั้งสี่แตะพื้น ร่างกายโก่งขึ้น แยกเขี้ยวส่งเสียงคำรามต่ำใส่ฉู่ป้าหนิง มองฉู่ป้าหนิงอย่างระแวดระวัง ที่นี่มีคนผู้นี้เท่านั้นที่อันตรายที่สุด ถ้าไม่อยากตายก็เก็บท่าทางเช่นนี้ของเจ้าไปซะ ฉู่ป้าหนิงแค่นเสียงเยียบเย็น เด็กคนนั้นยังคงจ้องเขาอย่างระแวดระวัง เห็นเขามีสีหน้าเย็นชาดุดัน ใบหน้าไร้ความรู้สึก กลิ่นอายอันตรายแผ่ออกมา ก็อดไม่ได้ที่จะงอขาขึ้น ทำท่าเฝ้าระวังที่สามารถเปลี่ยนเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับก็ได้ แม้ร่างกายของเด็กชายจะสกรปรกมอมแมม แต่ดวงตาคู่นั้นดำขลับเปล่งประกายอย่างน่าแปลก ดูเหมือนดวงดาวตรงขอบฟ้า หากเจ้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป และอยากแก้แค้น ข้าสามารถช่วยเจ้าได้ เงื่อนไขคือเจ้าต้องมอบชีวิตและความภักดีของเจ้าให้กับเจ้านาย ฉู่ป้าหนิงยืนเอามือไพล่หลัง เอ่ยเสียงเรียบกับเด็กชาย เด็กชายยังคงมองเขาอย่างระแวดระวัง คล้ายฟังไม่รู้เรื่อง สีหน้าไม่ผ่อนคลายลงเลยแม้แต่น้อย ชูชู มานี่ ฉู่ป้าหนิงร้องเรียกเด็กน้อยที่อยู่ด้านข้าง ซาลาเปาน้อยชูชู เป็นเด็กที่เชื่อฟังมาก พอได้ยินบิดาร้องเรียก นางก็อุ้มกระต่ายน้อยเดินเข้าไปช้าๆ ท่านพ่อ เด็กน้อยเงยหน้าขึ้น และคลี่ยิ้มหวานให้เขา แน่นอนว่ารอยยิ้มหวานของนาง จู่โจมหัวใจอาหนานอย่างรุนแรง เกือบจะกุมหน้าอกกรีดร้องออกมาอยู่แล้ว เวลาซาลาเปาน้อย ใช้ใบหน้าที่เหมือนท่านอ๋องทำเรื่องแบบนี้ มันช่างน่ารักเหลือเกิน ฉู่ป้าหนิงลูบหัวเด็กน้อย จากนั้นจูงมือนางเดินไปหาเด็กชาย พอฉู่ป้าหนิงเดินเข้าไปใกล้ เด็กชายก็เริ่มใช้มือตะกุยพื้นอย่างกระสับกระส่าย ปากเปล่งเสียงครางออกมา เหมือนไม่สบายใจอย่างยิ่ง นับตั้งแต่วันนี้ไป ชื่อของเจ้าคือเจิน ฉู่ป้าหนิงยืนอยู่ตรงหน้าเด็กชายและพูด ส่วนนางคือเจ้านายของเจ้า เด็กชายมองซาลาเปาน้อยที่ถูกชายหนุ่มจูงไว้อย่างรวดเร็ว จากนั้นมองฉู่ป้าหนิงด้วยสายตาระแวดระวังต่อไป ฉู่ป้าหนิงไม่ได้ทำอะไร ออกคำสั่งว่า เด็กๆ มาพาเขาไปทำความสะอาด องครักษ์นายหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านข้างก้าวเข้ามา คว้าคอเสื้อของเด็กชาย แน่นอนว่าการกระทำนี้ ทำให้เด็กชายที่ดูเหมือนสัตว์ป่าแผดเสียงและกัดคน ดูเหมือนสัตว์ที่ห่มหนังมนุษย์อย่างไรอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือสีหน้า ล้วนเหมือนสัตว์ป่าอย่างยิ่ง องครักษ์ผู้นั้นจนปัญญา จึงได้แต่บีบคอเขาและพาออกไป รอจนคนออกไปแล้ว อาหนานจึงกล้าเดินเข้ามาถาม ท่านอ๋อง ท่านเก็บเด็กกลับมาทำไมหรือ แล้วเหตุใดจึงให้ชูชูเป็นเจ้านายของเขา ภาพนี้ดูประหลาดเหลือเกิน รู้สึกน้ำเน่าเหมือนกำลังอ่านนิยาย อีกทั้งการเอาเด็กชายท่าทางประหลาดมาเป็นทาสของลูกสาว หมายความว่าอะไร ตอนนี้ไม่นิยมทาสสักหน่อย ฉู่ป้าหนิงจูงมือซาลาเปาน้อย และประคองอาหนานเดินกลับห้องนอนหลัก เขาคือองครักษ์เงาที่ข้าเตรียมไว้ให้ชูชู หากโชคดี องครักษ์เงาของชูชูในอนาคตก็คือเขา แต่หากไร้ความสามารถ ฉู่ป้าหนิงไม่ได้พูดต่อ อาหนานฟังแล้วอกสั่นขวัญผวา ในใจว้าวุ่นเล็กน้อย องครักษ์เงาอะไรกัน ดูเหมือนลูกสาวไม่ต้องการกระมัง อาหนานรู้ว่าองค์ชายบางคนมีองครักษ์เงา ทว่าองครักษ์เงาเหล่านั้นล้วนฝึกฝนโดยกององครักษ์ลับ ไม่ว่าคนใดล้วนมีจิตใจจงรักภักดี วรยุทธ์แข็งแกร่งยอดเยี่ยม องครักษ์ร้อยนายยังมีประโยชน์ไม่เท่าองครักษ์เงานายเดียวด้วยซ้ำ แต่เนื่องจากการฝึกฝนองครักษ์เงานายหนึ่งใช้เวลานานเกินไป ค่าตอบแทนสูงเกินไป ดังนั้นองครักษ์เงาที่ฝึกฝนได้จึงมีจำนวนน้อยมาก ไม่ใช่ว่าองค์ชายและองค์หญิงทุกคนจะมีองครักษ์เงาของตัวเอง แน่นอน ท่านหญิงคนหนึ่งยิ่งไม่มีสิทธิ์จะมีองครักษ์เงา ดังนั้นอาหนานจึงไม่เข้าใจจริงๆว่าไฉนเขาจึงคิดจะฝึกฝนองครักษ์เงาขึ้นมาให้ลูกสาว เป็นเพราะไม่อาจหาองครักษ์เงาจากกององครักษ์ลับมาให้ลูกสาวได้หรือ ตัวเองถึงต้องฝึกฝนขึ้นมาเอง เข้ามาในห้องด้านในแล้ว ระหว่างที่สาวใช้ไปเตรียมอาหารค่ำ อาหนานนึกขึ้นได้ว่าเมื่อครู่นี้มือของเขาถูกเด็กน้อยคนนั้นกัดจนเป็นแผล จึงรีบสั่งให้คนเอายาสมานแผลเข้ามา และจัดการบาดแผลที่มือให้เขา ขณะเดียวกันก็ทำความเข้าใจกับสถานการณ์ไปด้วย ท่านอ๋อง เด็กคนนั้นเก็บมาจากที่ไหนหรือ บนภูเขา อาหนานขมวดคิ้วน้อยๆ เป็นลูกของชาวบ้านแถวนั้นที่พลัดหลงมาหรือเปล่า ลองตรวจสอบดูก่อนดีกว่า ว่าเป็นเด็กของชาวบ้านแถวนั้นที่หายตัวไปหรือไม่ อาหนานคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าเด็กคนนั้นเป็นลูกของชาวบ้านละแวกนั้น เช่นนั้นก็ส่งตัวเขากลับคืนไปดีกว่า ถึงอย่างไร เด็กที่มีพ่อแม่ย่อมมีความห่วงกังวลในใจ ไม่มีทางเต็มใจมาเป็นองครักษ์เงาที่ไร้ซึ่งอิสระให้คนอื่นหรอก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการมอบชีวิตและความจงรักภักดีให้เจ้านาย อีกทั้งอาหนานรู้สึกว่ายุคสมัยนี้เด็กผู้ชายมีค่ามากกว่าเด็กผู้หญิง คงไม่มีบ้านใดตัดใจทิ้งเด็กผู้ชายได้ ไม่แน่บางทีอาจพลัดหลงกับครอบครัว ไม่ ฉู่ป้าหนิงปล่อยให้อาหนานใส่ยาให้เขาอย่างเอาใจใส่ แม้แผลที่มือจะทำให้เขารู้สึกรังเกียจ แต่พอได้รับความห่วงใยจากอาหนาน หัวใจของเขาก็บังเกิดความอ่อนโยน วันนี้กลับมาช้าไปหน่อย พวกเราจึงใช้ทางลัด ซึ่งเป็นเส้นทางเล็กๆบนภูเขา คิดไม่ถึงว่าระหว่างทาง จู่ๆเขาจะพุ่งออกมาโจมตีม้าของข้า ไม่รอให้ฉู่ป้าหนิงพูดจบ อาหนานก็แทบจะกระโดดขึ้นมา โจมตีม้าของท่าน แล้วท่านบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ พูดจบก็จะโผล่เข้าไปเปิดเสื้อผ้าเขาตรวจสอบดู ฉู่ป้าหนิงหยุดการกระทำร้อนรนของนาง มุมปากอมยิ้มจางๆ บอกนางว่าตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บ ด้วยวรยุทธ์ของฉู่ป้าหนิง เขาไม่มีทางได้รับบาดเจ็บจริงๆ อาหนานถึงได้วางใจ กว่าองครักษ์จะจับตัวเขาได้ พบว่าเขาอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ได้ยินว่าเขาถูกแม่สุนัขป่าตัวหนึ่งเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ เขาฟังภาษาที่เราพูดรู้เรื่อง แค่พูดไม่ได้เท่านั้น อาหนานเบิกตากว้าง ถูกสุนัขป่าเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นลูกสุนัขป่านะสิ อาหนานคิดถึงนิทานในยุคปัจจุบัน เรื่องที่เด็กถูกหมาป่าเลี้ยงดูจนโต ทั้งยังคิดถึงการกระทำบางอย่างของเด็กคนนั้นที่เหมือนหมาป่า ตลอดจนท่าทางดุร้ายเหมือนลูกหมาป่าของเขา เข้าใจในที่สุดว่าเพราะอะไร ก่อนหน้านี้นางรู้สึกว่าเด็กคนนั้นแปลกประหลาด ที่แท้แปลกตรงนี้นี่เอง ลูกสุนัขป่า ฉู่ป้าหนิงมองอาหนาน อาหนานหัวเราะแห้งๆ ในเมื่อสุนัขป่าเลี้ยงดูจนโต ก็ต้องเป็นลูกสุนัขป่าสิ เรื่องบางอย่างก็อธิบายยากเหมือนกัน ฉู่ป้าหนิงเห็นแผลที่มือ ถูกพันผ้าเรียบร้อยแล้ว เขายิ้มบางๆ และโน้มใบหน้าประทับจุมพิตอ่อนโยน บนริมฝีปากนาง เอ่ยว่า ตอนองครักษ์จับตัวเขาได้ เจอครอบครัวนายพรานที่อาศัยอยู่บนภูเขา ครอบครัวนายพรานพอจะเข้าใจสถานการณ์ เขาอาศัยอยู่บนภูเขามาสิบกว่าปี เข้าใจลักษณะนิสัยของสัตว์ป่าเป็นอย่างดี ทั้งยังรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กคนนั้นจากคำบอกเล่าของนายพราน เขาพบเด็กคนนั้นเมื่อสองปีก่อน ไม่รู้ถูกใครเอามาทิ้งไว้บนภูเขา จากนั้นเด็กถูกแม่สุนัขป่าตัวหนึ่งที่เพิ่งสูญเสียลูกคาบไปเลี้ยงเป็นลูก นายพรานคุ้นเคยกับภูเขาลูกนั้นมาก ตั้งแต่เจอเด็กคนนั้นก็มักจะไปหาเขาที่ถ้ำอยู่บ่อยๆ ไปพูดคุยและเอาของกินไปให้ คงเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาร้าย แม่สุนัขป่าจึงไม่ได้ขัดขวาง แต่กลับไม่ยอมให้เขาพาเด็กคนนั้นไปเลี้ยงดู ทว่าเด็กคนนั้นถูกสัตว์ป่าเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ คงคิดว่าตัวเองเป็นสุนัขป่าเช่นกัน จึงไม่ยอมพูดภาษาคน ทว่าฟังรู้เรื่อง หลายวันก่อนหน้านี้ได้ยินว่าแม่สุนัขถูกกลุ่มชนชั้นสูงที่เข้าป่ามาล่าสัตว์ฆ่าตาย เด็กคนนั้นสูญเสียแม่ ทำให้โกรธแค้นมนุษย์มาก มักจะไปก่อกวนมนุษย์ที่ขึ้นมาบนภูเขา อาหนานฟังแล้วเต็มไปด้วยความสนใจ รู้ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของชาวบ้านแถวนั้นก็ดี ในเมื่อถูกคนทอดทิ้ง พวกเขาเก็บมา ก็ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดี ถึงอย่างไรเขาก็เป็นคน ไม่อาจใช้ชีวิตอยู่ในโลกของสัตว์ไปตลอดได้ ถูกคนเก็บกลับมา ก็นับว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่ง เมื่อรู้สึกว่าไม่มีปัญหาแล้ว อาหนานจึงยอมรับการกระทำของเขาเงียบๆ หวังว่าเด็กคนนั้นจะเป็นคนเอาการเอางาน อนาคตสามารถพัฒนาตัวเองตามเกณฑ์มาตรฐานของฉู่ป้าหนิงได้ แม้อาหนานไม่รู้ว่าหากเขาถูกละทิ้งจะเป็นอย่างไร แต่ในใจมักสังหรณ์ไม่ดี ดังนั้นจึงหวังว่าเด็กคนนั้นจะไม่ถูกฉู่ป้าหนิงทิ้ง พอฉู่ป้าหนิงกินอาหารค่ำเสร็จ องครักษ์ก็พาเจิน เด็กชายที่อาบน้ำชำระล้างร่างกายจนสะอาดแล้วเข้ามา ตอนนี้อาหนานเริ่มเข้าใจความในที่ซ่อนอยู่ในคำว่าเจินที่ฉู่ป้าหนิงใช้เป็นชื่อของเขาแล้ว เจินแปลว่าบรรลุ หมายถึงบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบในทุกๆวัน คงเพราะหวังอยากให้เขาเป็นองครักษ์เงาที่สมบูรณ์แบบคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านกำลังวังชา หรือความจงรักภักดี ล้วนสมบูรณ์พร้อม เด็กชายที่อาบน้ำจนสะอาด แล้วสวมชุดผ้าแพรสีดำเรียบ ดวงหน้าเล็กดูผอมซูบเหลืองซีด แต่เครื่องหน้าของเขาเถนตรงน่ารัก คงเพราะถูกหมาป่าเลี้ยงดูมา ไม่ได้กินอาหารที่สะอาดและเพียงพอ ร่างกายจึงค่อนข้างผอมแห้ง แต่เวลาเขาโก่งตัวขึ้น เหมือนสัตว์ตัวเล็กๆ กลับให้ความรู้สึกกดดันเกินใคร เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าตัวเล็ก ที่ห่มกายด้วยหนังมนุษย์ ท่าทางเด็กชายคงไม่ชินกับสัมผัสนุ่มลื่นของเสื้อผ้าชั้นดี สองมือจึงดึงเสื้อผ้าเป็นระยะ ครั้นฉู่ป้าหนิงตวัดสายตาเรียบเฉยมองไป เด็กชายก็โก่งตัวขึ้นอย่างอดไม่ได้ ปากส่งเสียงร้องเหมือนสัตว์ เวลารู้สึกไม่ปลอดภัย อาหนานกับลูกสาวนั่งมองอยู่ด้านข้าง คงเพราะหายากที่นางจะแสดงสีหน้าสนอกสนใจ ฉู่ป้าหนิงจึงพานางมาพบเด็กชายคนนี้ด้วย จะอย่างไรวันหน้า เด็กคนนี้ก็ต้องกลายเป็นองครักษ์เงาของลูกสาว แม้อาหนานรู้สึกว่าทำแบบนี้ไม่ยุติธรรมกับโชคชะตาของเด็กชาย แต่สาเหตุทั้งหมดล้วนทำไปเพื่อซาลาเปาน้อย ดังนั้นจึงเลือกที่จะเงียบ ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าจะมอบหมายการบ้านให้เจ้า ทุกๆห้าวัน ข้าจะให้คนทดสอบเจ้า หากไม่ผ่านต้องถูกลงโทษ ส่วนที่ว่าจะลงโทษอย่างไร ถึงเวลาค่อยดูผลงานของเจ้า ดูเหมือนเด็กชายจะเข้าใจ แต่ก็เหมือนไม่เข้าใจ เอาแต่จ้องฉู่ป้าหนิง ด้วยสายตาระแวดระวัง คนผู้นี้ทำให้เขารู้สึกอันตรายมากที่สุด อันตรายยิ่งกว่าพี่เสือบนภูเขาที่มักรังแกเขาอยู่บ่อยๆ เขาต้องระวัง หาไม่อาจตายเหมือนท่านแม่ได้ พอคิดถึงแม่หมาป่าที่ตายไป ใบหน้าของเด็กชายก็ฉายแววเจ็บปวด สายตาที่มองคนในห้อง สะท้อนความแค้นเข้ากระดูกดำ อาหนานเห็นสายตาของเด็กชายแล้ว พลันรู้สึกกังวลใจอยู่บ้าง เห็นได้ชัดว่าเด็กคนนี้เห็นมนุษย์เป็นศัตรู เขาจะกลายเป็นองครักษ์เงาของลูกสาวได้จริงๆหรือ ไม่ใช่เมื่อเรียนรู้วิชาสำเร็จ มีกำลังแล้วจะลงมือขย้ำเจ้านายโดยไม่ลังเลนะ ฉู่ป้าหนิงกลับทำเหมือนมองไม่เห็น กำชับเรื่องอื่นต่อไป รอจนอาหนานดึงสติกลับมาจากความกังวล ก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นซาลาเปาน้อย ถลายตัวลงจากเตียงเตา และเดินเข้าไปหาเด็กชายคนนั้น ชูชู กลับมา อาหนานร้องเรียกด้วยความตกใจ เด็กคนนั้นถูกหมาป่าเลี้ยงมา นิสัยดิบเถื่อนยังไม่หมดไป หากทำร้ายลูกของนางจะทำอย่างไร ไม่ต้องห่วง เขาไม่กล้าทำร้ายชูชูหรอก ฉู่ป้าหนิงโอบไหล่นาง และปลอบโยนเสียงค่อย หัวใจของอาหนานแขวนเติ่งอยู่ที่ตัวลูกสาว ไม่ได้ฟังคำพูดเขาให้ชัดเจน เส้นประสาทตึงเครียด หากไม่เพราะฉู่ป้าหนิงโอบไหล่นางไว้ เชื่อว่านางคงกระโดดผึง แล้วพุ่งเข้าไปลากตัวซาลาเปาน้อย ที่ทั้งเปิ่นและใจกล้ากลับมาแล้ว ทว่าเหนือความคาดหมาย เด็กชายเพียงแค่มองเด็กน้อยที่เดินเข้ามาหาอย่างระแวดระวัง เหมือนสัตว์ป่าที่ถูกรุกล้ำอาณาเขต เขาโก่งตัวขึ้นส่งเสียงขู่เตือน คล้ายจะห้ามนางไม่ให้เข้ามา แต่กลับไม่ได้โจมตี พออาหนานเห็นเขาจ้องซาลาเปาน้อยอย่างระแวดระวัง พลางเหลือบมองฉู่ป้าหนิงเป็นระยะ นางก็เข้าใจสาเหตุที่เขาไม่กล้าขยับเขยื้อน เขาหวาดกลัวฉู่ป้าหนิงอย่างยิ่ง แม้ฉู่ป้าหนิงเพียงแค่นั่งอยู่ตรงนี้ จิบน้ำชาช้าๆ โดยไม่ทำอะไรเลย เขาก็ยังระแวดระวังอย่างยิ่ง พอได้ข้อสรุปนี้ อาหนานก็โล่งอก จากนั้นนึกขึ้นได้ทันที หรือท่านอ๋องของนางทำอะไรลงไป ถึงทำให้เด็กหวาดกลัวขนาดนี้ ซาลาเปาน้อยชูชูยืนอยู่ตรงหน้าเด็กชาย มองเขาก่อนจะหันไปมองบิดามารดา ครั้นเห็นบิดาพยักหน้าให้นิดๆ นางจึงเม้มปากยิ้มน้อยๆ และยื่นก้อนกลมสีขาวในมือออกไปให้เด็กชาย เจิ้น ตายตาย เด็กชายที่ชื่อเจินจ้องกระต่ายอยู่เนิ่นนาน ในที่สุดก็เงยหน้ามองเด็กหญิงตัวเล็กกว่าเขามาก นางดูอ่อนแอยิ่งนัก แค่เขากระโจนเข้าไป ก็สามารถกัดคอนางจนขาดได้แล้ว แววตาของเด็กชายสั่นไหวเล็กน้อย จู่ๆดวงตาก็ฉายความซาบซึ้งใจ รับลูกกระต่ายมาจ่อที่ปาก อ้าปากทำท่าจะกัดลงไปที่คอของกระต่าย อะ เห็นท่าทางดุร้ายของเด็กชายที่จะกินสัตว์สดๆ อาหนานปิดปากอุทานเสียงเบา ในใจพลันบังเกิดความคลื่นเหียนอยากอาเจียน แต่กระต่ายตัวนั้นยังไม่ทันถูกกัดคอ องครักษ์ที่เฝ้าอยู่ด้านข้างก็ปราดเข้ามาหยุดยั้งการกระทำดุร้ายของเด็กชาย องครักษ์ผู้นั้นบีบใต้คางของเด็กชาย เขี้ยวของเด็กชายค้างอยู่เหนือคอของกระต่าย ไม่อาจออกแรงกัดลงไปได้ กระต่ายตัวนั้นเหมือนตระหนักว่าชีวิตตกอยู่ในอันตราย ขนจึงชี้ขึ้นและดิ้นรนไปมาตามสัญชาตญาณ เมื่อไม่ระวังจึงดิ้นหลุดจากมือของเด็กชาย ครั้นเห็นกระต่ายน้อยที่อ่อนแอจะร่วงลงบนพื้น องครักษ์ก็ตาเร็วมือไวรับไว้ได้ ซาลาเปาน้อยเบิกตาโต คล้ายไม่รู้ว่ากระต่ายน้อยที่นางรักเพิ่งก้าวผ่านประตูผีมา เห็นองครักษ์คืนกระต่ายให้นางอย่างนอบน้อม นางรับไว้ด้วยสองมือทันที จากนั้นเอียงคอจ้ององครักษ์กับเด็กชาย องครักษ์กระแอมเบาๆ รู้สึกว่าการที่ท่านหญิงน้อยแสดงท่าทางเช่นนี้ด้วยใบหน้าของท่านอ๋องช่างน่ารักเสียนี่กระไร อยากหัวเราะออกมาเหลือเกิน เด็กชายไม่ได้กัดกระต่าย แม้สีหน้ายังคงไร้อารมณ์ แต่ดวงตาคู่นั้นฉายแววไม่พอใจ สองตาจับจ้องกระต่ายตัวนั้น สายตานั้น อืม เห็นชัดว่าเป็นสายตาที่มองอาหาร เออ เขาคิดว่านี่เป็นอาหารหรือ อาหนานหายใจกระชั้น พลางถามขึ้น ต่อให้เขาไม่รู้สึกว่ากระต่ายน่ารัก แต่ไม่รู้สึกหรือว่ากระต่ายตัวเล็กเกินไป เนื้อมีอยู่ไม่เท่าไหร่ ไม่น่ากินแม้แต่น้อย องครักษ์ผู้นั้นเป็นคนนำตัวเด็กชายไปอาบน้ำ ชำระล้างร่างกาย ทั้งยังเป็นหัวหน้าองครักษ์ในจวน มีนามว่าชูจง ได้ยินคำพูดของอาหนานแล้ว หัวหน้าองครักษ์จึงตอบว่า พระชายาเจินถูกแม่หมาป่าเลี้ยงมา จึงติดนิสัยแบบหมาป่า ได้ยินครอบครัวนายพรานบอกว่าเขากินของดิบพร้อมกับแม่หมาป่ามาตลอด ดังนั้นย่อมคิดว่ากระต่ายตัวนี้เป็นอาหารขอรับ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ